Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ 4 ตุลา 64 เป็นสูตร 2 ตัวตรงนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับวันที่ 3 นะครับ เข้าตอนนี้เข้าต่อเนื่องจริงๆนะครับผม วันที่ 3 เข้า 16 นะครับ แต่ไปออก VIP นะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งก็เข้า ตามนี้นะครับ 16 เข้า VIP นะครับ ล่างนะครับ ตามที่ผมเคยบอกนะครับ ให้เอาทุกตัวครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ ให้รวมทุกตัวไปเล่นแต่ละนอย เพราะว่าตัวเลขไม่เยอะนะครับ 4 8 12 ตัวนะครับ ผมบอกทุกคลิปนะครับว่า รวมกันไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็ออก สับกัน บางครั้งก็ออกตรงนะครับ เหมือนวันที่ 2นะครับออกตรง 94 ออก VIP แบบนี้นะครับ มันจะแบบเป็นแบบนี้ แต่เข้าทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ สูตรเดินดีมากครับ ช่วงนี้นะครับ เรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับผม เป็น สูตร 2 ตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ ผมคำนวณไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะคัดให้แต่ละหน่อยเลยนะครับ มาที่ฮานอยพิเศษก่อน ก็จะมี 75 57 99 09 ส่วนของฮานอยปกตินะครับ จะมี 44 14 05 50 ส่วน VIP จะมี 20 02 49 94 ประมาณนี้นะครับเลข12ตัวนะครับ ผมอยากให้เอาทุกตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ ตัวเลขไม่เยอะนะครับ12ตัวนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เลขเด่นพิเศษ เด่น7วิ่ง9ของปกตินะครับ เด่น0วิ่ง4 VIP เด่น4วิ่ง2ประมาณนี้นะครับผมเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ